กับwenwenอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ ผมก็จะมารีวิวเสื้อผ้าใหม่นะคะ adidas นะคะ ผมก็เลยจะมารีวิวให้เพื่อนๆดูนะคะ ว่าว่าจะเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ ก่อนที่จะไปดูนะคะอย่าลืมกดไลค์ให้ถึงหนึ่งไลค์นะคะ กดแล้วก็ไปดูกันเลยค่ะ นี่ค่ะ เสื้อนี่สวยนะเนี่ยค่ะ คือไปซื้อมาจากพาซิโอนะคะ ใกล้หมู่บ้านเพอร์เฟกนะคะ แต่ซื้อตอนซื้อมานี่ก็สวยดีนะคะชอบนะคะ เวลาใส่เที่ยวก็ได้นะคะ ก็เหมาะกับไป ไปเที่ยวมากกว่านะคะ มันก็ยิ่งสวยนะ เดี๋ยวอันนี้ไปอันแรกนะคะอ่าว่าจะ อันแรกนะคะ ก็เลยจะมารีวิวให้นะคะ ก็สวยดีนะคะ นี่ค่ะมัน แต่ผมนี่ใส่แล้วมันใส่ได้พอดีนะคะ มันใหญ่ด้วยนะคะ นี่ค่ะ สวยก็สวยนะคะ อืม นี่ค่ะ สวยก็สวยนะคะ เดี๋ยวดูไปอันสุดท้ายแล้วนะคะ แต่ที่แล้วผมรีวิวให้สองชุดเองนะคะ เพราะผมมีแค่adidas แค่สองชุดเองนะคะแป๊บนึงนะคะ นี่ค่ะ เสื้อนี้ก็สวยนะคะนี่ค่ะ ซื้อซื้อในพาเซลก็เหมือนกันนะคะ อันนี้ก็สวยเหมือนกันนะคะ อันนี้ก็ใส่อยู่บ้านหรือว่าเที่ยวก็ได้นะคะ สวยดีนะคะนี่ใส่ได้พอดีเลยอะค่ะ เพื่อคิดว่าสวยไหมคะ นี่ค่ะ สวยมากเลยนะคะ อืม แต่ลองใส่ชุดสองชุดแล้วนะคะ แต่ว่าใส่ได้พอดีนะคะ หล่อด้วยใส่แล้วหล่อด้วยนะคะ ยิ่งอยู่ยิ่งหล่อนะคะ ไปบ้างคะเพื่อนๆวันนี้นะคะผมรีวิวแค่สองชุดนะคะผมขอจบแค่นี้ก่อนนะคะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวเราจะทำเยอะๆให้เลยนะคะ เดี๋ยว เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืม กดไลค์ ไลค์ กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งใต้ข้างล่างเลยนะคะ คลิปนี้เราต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีครับ บ๊ายบาย